ราคายางล่าสุดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 65 ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 65 ราคากิโลกรัมละ 53 บาท 20 สตางค์นะคะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน เมื่อเปรียบเทียบกับราคาล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 65 ราคาทรงตัวไม่ปรับขึ้นปรับลงค่ะ ถัดมาเรามาดูราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 65 ชนิดยางชนิดแรก ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 55 บาท 92 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ 57 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาอยู่ที่ 48 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาประมูลยางแผ่นดิบ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 55 บาท 56 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวลดลง 36 สตางค์ ยางแผ่นดิบความชื้น 3-5% ราคาอยู่ที่ 54 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น 5-7% ราคาอยู่ที่ 53 บาท 91 สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 55 บาท 92 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาดูราคาประมูลยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันชั้น 3 57 บาท 29 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวลดลง 6 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 4 57 บาท 28 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันฟองอากาศ 57 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันคัตติ้ง 51 บาท 72 สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนอยู่ที่ 57 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำหนักโดยประมาณการค่ะ เอกสารที่เหลือกี้แปะไว้หลังจากนี้ไปรับชมกันเลยค่ะ